สวัสดีครับป้าบอยแดนดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้ป้าบอยมาเลาะป่าเลาะดงหาเก็บเห็ดพี่น้อง มาแต่เด็กเลยครับผมพี่น้องครับหนายังว่าท่านได้ล้างอยู่พี่น้อง <laughs> พี่สีโทรเอิ้นมาเก็บเห็ดว่าซั่นเก็บเห็ดนางแหล่ว่าซั่นครับผมพี่น้องครับ ผมเว้าเว้าขายขี้หน้าบ่โอ้พี่สีเก็บอยู่ง่อมๆอยู่ครับผม มื้อนี้มาเบิ่งเห็ดนางแหล่ครับเพิ่นว่าเห็ดนางแหล่ออกว่าซั่นครับเลยมาว่าบอยก็เลยมาเบิ่งเห็ดนางแหล่ครับเดี๋ยวสิโซกสิมานบ่มื้อนี้นะครับเดี๋ยวมารอติดตาม รับชมให้กำลังใจบ่าวบอยนี้นะครับผมพี่น้องสวัสดีครับ นี่ สองดอก สองดอกพี่น้อง พี่สีครับพี่สีครับ
มาหา ไปสอบสิหมานบ่เนาะ
มาแต่เสาได้พี่น้องมื้อนี้โอ้ยบ่แม่นตัวนี้ พี่เบียร์ตัวนี้ ปื๊ดคืองามแท้
เก็บ
เก็บซะดีๆยังไงอยู่นี่แหละถืออยู่นี่แหละ
ใช่ละนี่
โอ้ยดอกงามพี่น้องเห็นนั่งเลย ขาใหญ่ๆเลย อึบอึบอึบ นะครับนะครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับอุ้ยสองดอกสองดอก สองดอก นั่งเลยนั่งเลย นั่งดอกพอดีเลยครับ อีกสองดอกหนึ่งครับผม เกิดอยู่ในป่าโจดครับบ้านบ่าวบอย พี่หาน้ำปลาโจด ครับนะครับพี่น้องครับโอ้ดอกตุ้มๆพี่น้อง ปาด นี่ ครับโอ้ยดอกนี้แห้งจุ่ม จุ่มจุ่มเลย นัวจุ่มจุ่มเลยนี่ ปาดพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ยสี่ดอกนี่พี่น้อง คือดอกงามแต่
ดอกเดียวก็สิเก็บนั่นแหล้ว
อืม
โอ้ยน้อง
โอ้
มันจูไหวเนาะ
โอ้ย
หาจูไหว
นะครับ
บ่คือดอกอ่ะ
เฮ้ยพี่สีพอแล้วครับ
โอ้ยอย่างนี้ นี่มาตัด นั่นเฮ็ดนั่นจังดอกใหญ่
โอ้ ปาดเอ้ยบ่แม่น เห็ดอีหยังเลย
เอาอยู่
บ่แม่นใครเห็นละโงกบ่ บ่ได้ถอดหกกุญแจรถฟ้าวหลาย โอ้ยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
มีคนเอาไปเอามาเอาดอกนี้นี่ดอกโอ้ย
คุณพี่น้องบรรยากาศครับปลาโจดครับบ้านบ้าบอยหา
นี่หมองละดอกสองดอกนะกำลังเกิด
กินน้ำปลาโจด ดอกน้อยๆก็มีเด้อนี่
นี่เด้นี่น้อยนี่นี่นี่
โอ้ยเบิ่งนี่ครับผมพี่น้องป๊าด
นี่ข้างกัน
เห็ดกำลังออกเลยครับ
นี่ มันคือเก็บเห็ดหาหน่อใหม่เก็บเห็ดหาหน่อใหม่ โอ้ยดอก แล่ๆเลย
เล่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  เฮ้
ดอกไหนมันเป็นไง
ดอกน้อยๆยังหลายอยู่ดิพี่น้อง
มันยังคือ
มันกำลังออกไหมครับ เหล่อำตามแท้ มันเขียดมันขมไหมผู้ใดเฮ็ดหน้าแล นั่งเฮ็ดหน้าแลอยู่ นี่ครับดอกนึงจุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มครับผม
มันบานแล้วล่ะบ่เอาดอก
น้อยๆบางๆโอ้ยพี่น้องดอกนี่ พี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ
เอามาเอาดอก
นั่งแหล่บางครับ
ทำนั่นแหละ
เปิดเปิดเปิดงามๆจังสี่แม่งามๆคือผู้เก็บเนี่ยแม่ จังสี่แม่
เขียนไปล้างมาก็ยังบ่ล้างอยู่
โอ้ยพี่สีว่าอัน
เขาเจ้าตาม
เขียนปากเขียนคิ้วมาอยู่บอกคือว่าผู้งาม หรือว่าตั้งแต่หนายังบลางอยู่แล้ววะ
เห็ดในขามันลุมลงกองแกงนะ
คุณพี่น้อง อ๋อ เห็ดหน้ามัว ครับอีกดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งครับ นะยอมรับสภาพเจ้าของตัวเองว่าเถาเขาแห้งนะ นะครับอุ้ยดอกนี่ปาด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  ที่โทษที่ทางกระมังสักผา น้อง
เก็บมาแล้ว
โอ้รถแมคโครมือยาวขนาด พี่
ปลูกไว้ตรงนี้ ดอกหน่อยนี้เกลือมันปลูก
ดอกหน่อยแบบหลาย
หกสองเนี่ย เบื่อไอ้เดี๋ยวมันถือสิบบาทก็เว้นน่ะไม่ซื้อหกหก ตัวหาหาสิบบาทนี้มันมา นั่น เอามาเอาเห็ดขาว
นะครับโอ้ยแอบกล้ามเลยพี่น้อง
น่าจะโดนเดินไปเรื่อยๆเออ
โอ้ยพี่น้อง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 ครับ นะครับ
บาทมันสิ
นี่ครับอุ้ยดอกชุ่มจุ่มเลย ป้าขาวแบบนี้
ยามกินก็ยามกรุบๆดีไหม
โอ้โอ้ คุณอดบริเก็บก่อนมาซะ
หัว
หนางัวพี่น้องหนางัว
มาเก็บเห็ดมาเก็บเห
หม็อ
ด อุ้ย
อีกดอกนึงครับ พี่สีหยาดเก็บแล้วทั้งคน สองดอกแล้ว นะ อีกดอกนึง ดอกจุ่มๆเลยนี่เห็นนางงัวพี่น้อง
อืม
อืมพี่น้อง
มันลมยาก
ก็คือบางเลยดอกนี่
นะโอ้ยที่ทาง
บาง
บางดอกขั้นหน่อยขั้นหน่อย
ดอกบางๆบ่เอาดอกบ่สมศักดิ์ศรี <laughs> โอ้ตายตายตายกองตก เอาไปเลยกาหัวควนแล้ว
สิมีแต่ดอกสูง
อืมครับ
เกิดอีกแล้วเหมือนที่ว่าเขามีดอกหนึ่ง
โอ้ดอกนี่ แต่พี่ปี นางแร่ดอกขาวขาวหรือว่าเห็ดเอียงหรือว่าเห็ดหาดเห็ดก้นโคกบ่
เฮ้ยไม่ให้ทาน
สามดอก
สี่ดอก
ใส่ซี ผู้ดักข้างหลังอุ้ยข้างหลังก็มี
บ่
เห็ดนางงัวเห็ดนางงัว
โอ้ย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 
เห็ดหน้าวัวดอกงามๆครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆเอ้าหัวขาด นะครับดอกหนึ่งครับ นางแร่นางแร่ดอกใหญ่ๆครับ อีกดอกหนึ่งครับ
ให้ทานสูงอยู่
ขอบคุณนะครับ นางงัวพี่น้องโอ้เสร็จละ จับพอดบ่ถือ ดอกนึงครับ นางเล่ครับดอกนี้ ปืด โอ้ย บานเปิงเคิงเลย อืมเด็ดปีปี พอจะเปิดผ้าม่านกั้ง อุ้ยพี่น้องครับ สี่หลอกเลยครับดอกงามๆพี่น้องครับ อึ๊บ อึ๊บ สองดอก ป๊าด ดอกแหล่ปี้ปี้เลยครับพี่น้องดอกนี้ งามๆเลยครับขอบคุณนะครับพี่น้องครับ หน้าเล่ๆเหมือนไม่ได้กินกาแฟมา มาแต่เช้าหลายต้มน้ำร้อนกับบ่ทัน บ่ได้กินฮอดกาแฟ มาแต่เช้าหลายต้มน้ำร้อนกับบ่ทันพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินฮอดกาแฟมา โอ้ย สามสี่ดอกห้าดอก ส่งเย็นแล้วใดใส่น้ำเย็นน่ะบ่กินรวดเลย มันสิบ่ฟูองลงเองเลียงอยู่บ่ หนังวัวครับ ครับดอกนึง ข้าวข้าวโอ้หักจ่อย
ดอกไม้บางซาง
ครับ คนอยู่ดอนข้างในหมดเลย
คนลวงเขาข้างในเบิด
เฒ่าแล้วก็พอจะเฮ็ดเฒ่าคือเจ้าของ อืม กล้าเหงาไหม จุ่มๆครับ คนกำลังลังมากเลยพี่น้อง หนึ่งดอกครับ อ่าขายาวๆ <coughs> โอ้ย อ่าดอกนี้พี่น้องเกิดโยนทางเลย โอ้ยจามบาทเดียวขี้มูกแตกเลยบาท นะครับ ปืดจะมาแหล่ปีปีแท้พี่น้องดอกนี่สามดอก บุ้ย สามดอกเลยบักหอยกินพ่อพี่น้องนี่หอยบักหอยกินได้นี่พี่น้อง
หอยเลยว่าอย่าง
<laughs> หอยกินหอยกินบักหอย หอยกินหอย ป๊าดสองดอกนี่ ปื๊ด มีหอดบักหอยพี่น้องป๊าดเห็ดกะแหล่หอยกะแหล่ <laughs> ยังแหล่กว่ากันพี่น้องระหว่างหอยกับเห็ด <laughs> เห็ดแหล่โอ้ย เห็ดกระเทาคือผู้พ่อ บักหอยกะแหล่ <laughs> แหล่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 
เดี๋ยว
ป๊าด
พวกเรามันกำลังเกิดเด้เห็นบ่
เห็ดโคงเห็ดคาออกเต็มเลย
แม่ แม่นกำลังสิออกอยู่น่ะ
เห็ดโคงเห็ดคาผู้ใดเป็นกีกีพี่น้องผู้ใดกินมาเอาเด้อครับผมผู้ใด
คุณน่ะคุณน่ะ ผู้ใดอยากผู้ใด
ผู้ใดอยากผู้ใดว่าบ่หึ่น บ่บอย
กำลังออกคุณ
บ่บอยบ่กินครับมันก็กินอยู่ดอกยังบ่มีก็กินอีหลี
นี่ป้า
หนึ่งเอา
ฮะคุณน่ะ
เปิดหลายดอกบักหลายดอกผู้ใดเหยียบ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 
นี่ยังนี่ อ้าย
เกือบเหยียบอีกน้อยหนึ่งก็เหยียบแล้ว ป๊า
ข้าเกือบ
ดจุ่มนี่
ข้าเกือบไม่เหยียบฉัน โอ้พี่ดอกนี้งามป้า
ป๊าด ปื๊ดปังทางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ยพี่พี่พี่
สิบดอก
พี่เก็บก่อน
มองเดียว ป๊าด
เก็บก่อนเก็บ
เก็บก่อนสิบเอ็ดว่า ไปเลยไปเลยค่อยจองนะมองนี้ ค่อยจองค่อยจอง
โอ้ยสิบสองก็เก็บก่อน
เอ้ย ครับ ชุบ
อืมไปหาทางไหน อืมสองดอก
โอ้ย
เก็บก่อนนะ
คนนะครับโอ้ยแม่งกินหมดพี่น้อง
เป็นไง
เหลือเขาโครงการ
กลับไปนะ
โอ้ย ครับ นี่ ครับดอกหนึ่งโอ้ยดอกนี้พี่น้อง เละปีปี
โอ้ยดอกนี้มันขัง โอ้ยดอกนี้
เห็ดหน้าวัวครับสองดอก ครับ อืม แหล่อันนี้แหล่อีหลีพี่น้องเอ้ย ล่างแหล่ครับ อ่า ดอกนึงครับ พี่น้อง วับ วับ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 สามดอกสี่ดอก พี่ครับผม อ๋อ ตั้งกล่องนี้ปลาโจดปลาเพกเป็นตั้งยากพี่ดอก นะครับ ดอกงามๆเลย อืม ดอกนี้พี่น้องสี่ดอก นะครับ หนังงัวก็มีแถม <laughs> หนังงัวก็มีแถม ครับ โอนดอกนึง โจมนึงครับ เหยียบโกโจดใส่ย่างดีเอ๊ะ นะดอกแบบน้าครับผม ดอกนึงครับ โอ้หามาตะมุกโดนเขาก็เห็นเห็ดนาขาวพี่น้อง ดอกแบบใหญ่ครับ โอ้ดอกนี้ถึก ถึกหอยกินนะครับเครื่องหนึ่ง ดอกงาม โอ้หอยแบบลาย ลายเห็นลายโตแล้วพี่น้อง ตัวนึง ป๊าด เหลียวมาเห็นเห็ดพี่น้อง เออพี่ นั่งเลยครับพี่ เออไต่จุ่มนี่พี่น้อง มาไหมครับ สองดอก สามดอก อ๋อ สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก จุ่มนี่เจ็ดดอกเลยครับ เก็บเห็ดน้ำบ้าบอยเด้อครับผม มันเก็บเห็ดอยู่ดงบ้านครับอยู่ดงบ้านหนองสร้าง ดงบ้านหนองช้างม่วงสามสิบครับ ครับ ไม่ได้ไปเก็บเห็ดทางอื่นครับมือนี้ เก็บเห็ดทางแหล่อยู่ดงบ้านเจ้าของครับ ป๊าดดอกนี้ ดอกนี้เอ้ยกึ่งเถากึ่งแก่โอ้กึ่งแก่กึ่งนม หน้าวัว ดอกงามอยู่ครับ กระโหลกตกใจหมดพี่น้อง กระโหลกเครื่องหัวบ่อยๆเอ้ย เพิ่นโดดงาใหม่ตกใจหมด แล้วว่ายังสิตกลงมา <laughs> แล้วว่ายังสิตกลงมาใส่หัว พี่พี่น้อง อืมป๊าดขา ขาใหญ่ๆเลยครับ อืม เท่าแล้วก็เอาครับ โอ้เปื่อย มันสิล้างบ่ได้บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง หาไปหามาเจสีหายแล้วพี่น้องจักไปทางไหนบุ มันดงไงครับพี่ คนเสียงคนเขาจะบอกกันอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ป่าดงแถว บ้านบ่าวบอยครับ พี่ พี่น้อง ดงข้างหลังครับ พี่แม่นมืดครับผม สุดลูกหูลูกตา โอ้ย เจ้าของที่วิ่งเองเลยบัดนี้พี่น้อง มาหาเห็ดนางแลวันนี้ ขอให้โชคมานโชคมาน ได้แต่ดอกงามๆ คือพวกเก็บนี่แล้วนะ นานดอกนึงตุ่มๆตัวละพี่น้อง ดอกนึงตุ่มๆ ดอกที่สอง โอ้ ดอกที่สาม ดอกที่สี่ น้อยก็เอาพี่น้อง ดอกที่ห้า ดอกหนึ่งครับ อืม เอาดอกนิดหน่อยได้นะ
ไปกับไปกับไปเอาไปซื้อนี่ยินอยู่บ่ เขาได้บ่
พี่ดอกนึงครับเหละปี้ปี้เลย
ก็จะดอกมันอยู่นี่
นี่ดอกนึงครับ หัวซุปขี้ดินอยู่พี่น้อง ครับดอกนึงครับ
เพราะว่าเห็ดมันขึ้นเรื่อย
อันนี้ครับดอกนึง สี่ดอกผมก็เจ้าบ่เอา ปลาบักใหญ่หนึ่งวะติ ถ้าจะไปย่างตัวปลาตัวดงปะนั้นเนาะ แม่นเรียกควมเก่ากระเจ้าติ โอ้ยพี่น้อง สองดอกครับ
ต้นงานหัวคอเลย
มันบ่งาม ดอกนึงครับ โอ้ยเขาเจ้ามาไต่เอาพี่น้องเด็ดเป็นดัด พูดกระตาบักใหญ่หนึ่ง เสี้ยนเห็ดมาอีกแล้ว <laughs> เงียบอุดแล้ว ไต่เอาหมดเลย
เต็มจะเข้ามาหัวเลย
ฮะ
เต็มจะเข้ามาหัวสองคน
บ่ เงียบอุดแล้วมากับผู้ใดครับ
ใช่ ใช่ง่าย
อืม เตรียมตั้งแต่มาหอดพุ่นบ่ติ โอ้ยคักแน่ <laughs> โอ้ดอกนี่พี่น้อง ดำปีปีสองดอก
มาหอนอ้าว
หาตาบ่เห็นบ่
เสียงของหนูหลงของเมือง
โอ้ย
ส่วนแนมตาเป่าขึ้นปลายไผ่
<laughs> ถอดใส่กระตาเขาเทอื้อๆลงรถติ
ตาเขาเมื่อย น่าจะส่งคุณละบ่นี่จะไปอยู่บ่นี่
บ่ทันได้ไปฮอดพุ่นเลยครับ
ไปอยู่บ่
จากจากที่ฮอดบ่ฮอดเฮาหาหาก็สิเข้ามาดูอันจ่ายที่สองนี่ โอ้ยขาพี่น้อง เห็ดโอ้ยบ่แม่นอันนี้เห็ดโคกเห็ดคา ดอกหนึ่งจุ่มจุ่ม โอ้คนยางเหยียบไปเหยียบมาหัวหัก อยู่ติดทาง เป็นแปลน อืมนะครับ พี่น้องดอกจุ่มครับ ปื๊ดดอกนี้พี่น้อง แหปื้อปื้อ นี่บ่เขาว่าเห็ดนางแหล่ อ่า ป้าพี่น้องหูบึงไง พูดนะ หูบึงไงพี่น้องโอ้ ตอนหูอีปู พูดนะ บึงนี่พี่น้อง แต่บางขอเรียกแท้ <laughs> ดอกหนึ่งครับ อู้สองดอกแฝดแฝด หนึ่งดอกครับ หืม บานเปิงเครื่องแต่ว่าบ่ทันได้เฒ่าเลยพี่น้อง ยังขาวๆอยู่ครับข้างล่าง ป๊าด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 พี่สีมาเบิ่งอันนี้พี่สี
ก็สิมาก่อน
พี่สีมาเบิ่งแจ็คพอต มาบ่ทันข่อยเอ้ยเสียดายนำเด้อ พุ่นพุ่นพี่น้อง
เดี๋ยวยัง
พุ่นน่ะ
ทันบ่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พี่พี่พี่เก็บก่อน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ยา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 ย พุ่นน่ะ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 พี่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 
ข่อยว่าแล้
พุ่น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 
ว
ว่าอย่างน้อ
ว่าสิเขามานี่ล่ะ โหดเอาซะ
พี่สีว่ายังบ่ทันบ่าวบอยขาสั่นโพดเลยบ่ฮอดจ่อยว่าซั่น
เดี๋ยวอีกแขนหนึ่งก็ฮอดแล้ว
อืมมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง พุ่นน่ะมีแต่จุ่มๆเลย เห็ดไข่เห็ดเรานะเห็ด ไข่เห็ดเรา เจ้าบ่มาฮอดพี่แหม
โอ้ยมันนาน
จังสั่นโชคดีเลยเด้นี่
เดี๋ยวมันป่วง คืออาคาร
ตอนแรกก็เห็นดอกนี้เด้ ดอกบานๆนี่ เห็ดเอียงเอาขอยก็ไปหันอยู่ได้แล้วขอยก็บ่เห็น
มันดอกน้อย
โอ้โอ้โอ้ ตำกล้อง นี่วุฒ เจ้าคือเก็บเอาเกี้ยงเอาเสียงคักแท้
มาเอาทายเอาแน่นี่ไว้ไหนตาคอยแล้วตั้งหันเจ้าทายเอาที่หล่ะ เต็มตาเหรอ
โอ้ย
ขาดก็เฮ็ดตั้งไว้ ผมบ่ทายน้ำเด้เจ้าทายเอาเห็นว่าเที่ยวนี้มาเปิดทายเอาที่
ใส่
นี่เด้
ปอด
เจ้าก็เกี่ยวที่ล่ะนี่เด้
ได้เต็มตาอาญะ ปื้อกระตาบ่แม่นกระตาหน่อยกระตาบักใหญ่นึง
อืมนั่น
ปื๊ดอีหลีดิพี่น้องพุ่นน่ะ
บอกคนนึงแม่
โอ้ย
จะเป็นเพิ่นคัก
อืมเจ้า
จังแม่นจังแม่นเพิ่นคัก
เออ อ่านี่เจ้าของแท้แม่
พุ่นน่ะ
ลืมซะละไฟ
ปื๊ดพุ่นน่ะ
อืม
หลาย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 เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ปา ด
เออเฮ็ด
เฮ็ด
โอ
หลาย
้
เฮ็ดหลายครับเฮ็ด
ย
มีแต่เฮ็ดหลายครับหลายครับ
หลาย
เห็ดหลายเห็ดหลายเห็ดหลาย
เฮ็ด
ใส่เอาไฟไว้ไว้ใส่เขาสิไปลากเอา
ไล่เอาแม่ก็ลากเอาเลยแม่นี่เอาไปที่ไหนนี่กระต้านี่ลากเอาไปกับว่าหยังตัวนี่
ใส่ นี่บ่ บ่เขาสิเอาไฟดอกมันจังใส่ได้โดน
เออเอาเลย ไฟเอามาสิเราเป็นตัวประกอบแต่คุณต้องแจ้งแล้วเขาสีดาอันนี้ เขาสิว่าสีว่า
เอ
ญาติพี่หล้อกสีว่า
ย
แน่นอน
เตะไปเตะมาแล้วหมู่นี่นายคนเด้
ปกไว้ดีปานนี้จำได้บ่น้อ
สัญลักษณ์ฮักไว้ไว้พ่อ
หักไม่ไว้พร้อมบ่
ฮักยอด
ผมพี่น้องครับ สรุปผลงานมือนี้ครับ โอ้ยพี่น้องเห็ดบ้าบอยครับ คัดสรรอย่างดีพี่น้อง <laughs> คัดสรรอย่างดีมีแต่ดอกงามๆครับผมพี่น้องครับ ดอกเถาๆคือพี่สีบ่เอาได้พี่น้อง <laughs> กระตาพี่สีกระตาพี่สีครับคุณน่ะ มีแต่ดอกงามๆดอกนมก็มีครับ ดอกจุ่มๆก็มีข้างล่างครับ
เขาก็ดีคือกันล่ะ
คุณนะครับผมพี่น้องครับมื้อนี้โชคมาเลยครับ
ใครก็บ่ได้ใส่ตาอยู่เด้
ผมพี่น้องครับ เห็ดมีแต่ดอกงามๆครับผมมื้อนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็ขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆน้าๆ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนเด้อที่เขามาให้กำลังใจครับ ที่เขามารับชม เขาป่าเขาดงเก็บเห็ดน้ำลูกหลานครับบ่าวบอยเดดินทิศอีสานพี่ดินทิศอีสานนะครับขอกราบขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆน้าๆทุกคนเด้อบ่าวตัวอีสานบ้านเฮานำนะครับผม มื้อนี้สีโศกสีมาน ก็ให้โศกให้มานไปน้ำกันเมื่อสุขุสุคนครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้สมิสกรครับคอยพบพ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ในป่าครับสวัสดีครับ
คุณนะ
กำลังเต็มตาครับ
กำลังเต็มตาเลยทักคุณ
กำลังสิเต็มอีกนะครับ